ยินดีด้วย ดาราสาวมากฝีมือต้อนรับทายาทหลังรอมานานสี่ปี นักแสดงสาว กงยอนจู คลอดลูกแฝดแล้วแข็งแรงทั้งแม่ทั้งเด็ก ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ต้นสังกัดของนักแสดงสาวกงยอนจู กองยุนจู ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า กงยอนจูกำลังตั้งครรภ์อยู่ในขณะนี้ เด็กคาดว่าจะเกิดในเดือนกรกฎาคม ล่าสุดเจ้าหน้าที่บันเทิงบอกกับ เจ ที บี ซี Enter News ว่า กงยอนจูให้กำเนิดลูกแฝดเมื่อวานนี้ ทั้งแม่และลูกมีสุขภาพที่ดี เมื่อวานนี้ วันที่สองมิถุนายน สำหรับกงยอนจูแต่งงานกับสามีนอกวงการเมื่อสี่ปีก่อนในเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า เธอเริ่มต้นเข้าสู่วงการจากการแข่งขันด้านนางแบบ ก่อนจะเดบิวต์การแสดงในปี สองพันสาม ล่าสุดรับบทเป็นแม่ของพักจีฮุนในละครยอดฮิตเรื่อง Weak Hero Class หนึ่ง อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ